สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับ ก็งานห้องน้ำต่อนะครับนะถึงช่วงกั้นส่วนเปียกส่วนแห้งแล้วนะครับนะตัวนี้เนี่ยผมกั้นด้วยอิฐบล็อกอิฐมวลเบานะครับนะ ก็เราก็เริ่มผสมปูนกันก่อนเลย ปูนในที่นี้เนี่ยผมใช้เป็นปูนกาวนะครับนะปูนกาวติดกระเบื้องอะไรครับนะ ก็อัตราส่วนผสมนะครับ ก็ บอกไม่ถูกนะครับต้องกะให้พอดีนะครับ บางทีมันเหลวไปบางทีมันข้นไปแล้วแต่สภาพอากาศด้วยนะครับนะ เอาแค่พอดีพอดีนะครับ พอเหลวๆนะ จากผสมใส่น้ำไปแล้วนะครับ ต้องทิ้งไว้10 นาทีนะครับ พอ10 นาทีแล้วเราก็มาเริ่มคนกันเลยครับ คนนี้ใช้สว่านตีเลยนะครับ นะตีให้เนื้อเนียนๆเลยครับ นี่เหลวประมาณนี้ครับนะ จากนั้นมาเตรียมพื้นที่นะครับ มาเตรียมพื้นที่กัน การเตรียมพื้นที่เนี่ยเราก็เอาอิฐมาวางก่อนนะครับนะอิฐมวลเบานะ พอวางเสร็จปั๊บเดี๋ยวผมเอาเลเซอร์นะครับ ยิงระดับ นะ นั่นนะครับ ใช้เลเซอร์ยิงระดับแนวตั้งนะครับ นะแล้วก็จัดอิฐให้พอดีนะครับ จัดอิฐให้พอดีเสร็จแล้วก็ mark ตำแหน่งไว้นะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับ ถ้าท่านที่แพ้ปูนนะครับ ให้แนะนำให้ใส่ถุงมือนะ นั่นนะครับดินสอขีดไว้หมดเลยนะครับ ขีดไว้เพื่อ ที่เราเวลาเราลงปูนกาวเนี่ยนะครับนะ มันจะได้ลงพอดีไม่ล้นขอบออกมามากนะครับ นี่ครับไม่ต้องลงเยอะนะครับนะเสร็จแล้วก็เกลี่ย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 ให้ทั่วเลยนะครับ เพราะปูนกาวเนี่ยใช้นิดเดียวนะฮะ นะครับเติมให้ทั่วๆเลยนะครับ รวมทั้งเติมแนวตั้งด้วยนะ ที่บอกครับปูนกาวว่ามันผสม อัตราส่วนเนี่ยไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับ มันขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะ ถ้าบางทีเราปูกระเบื้องเราต้องการเร็วๆมากเราก็ใส่น้ำเยอะ นะครับ ถ้าต้องการข้นๆหนืดๆนะครับ เหมือนงานนี้ต้องการข้นๆหนืดๆนะฮะก็ใส่น้ำน้อยๆใส่น้ำน้อยไปก่อนนะครับเสร็จแล้วถ้ามันข้นไปค่อยเติมมันทีหลังได้ครับ นะเสร็จแล้วเก็บเอาส่วนที่เกินออกมานะครับ พยายามเก็บไว้ก่อนเลยนะครับเพราะเวลามันแห้งแล้วเนี่ยลำบาก นะ นะครับเก็บเลยนะครับใช้ฟองน้ำเก็บให้ละเอียดเลยนะ จากนั้นนะครับนะสังเกตว่าไอตัวอิฐเนี่ยผมจะบากเอาไว้ด้วยนะครับนะบากเอาไว้เพื่ออะไรไว้ใส่เหล็กครับไว้ใส่เหล็กลวดหนวดกุ้งนะครับนะไว้ยึดกับตัวกำแพงปูนนะครับ นะเราก็ บากเอาไว้อย่างเงี้ยครับนะเวลาบากใช้อะไรบากก็ได้ครับใช้ เลื่อยก็ได้นะครับนะหรือใช้ ไอ้พวกอะไรแข็งๆก็ได้นะเป็นเหล็กอะไรก็ได้นะครับขีดๆนะครับนะเพราะอิฐมวลเบามันขีดง่ายอยู่แล้วครับนะ นั่นนะครับใส่เหล็กหนวดกุ้งเข้าไปนะครับ ใส่เหล็กเส้นนะครับแล้วแต่เรามีนะใช้เบอร์อะไรก็ได้นะครับ นะ สังเกตดูผมจะตอกให้เยื้องนะครับนะเสร็จแล้วตอกข้างแล้วบิด นะบิดมันก็จะลงพอดีเลยเนี่ยแหละครับนะ จากนั้นทำความสะอาดขี้ฝุ่นนิดหน่อยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับพรมน้ำนิดๆด้วยนะครับนะเพราะว่าปูนกาวเนี่ยมันจะโดนดูดความชื้นไปเร็วมาก นะครับถ้าเกิดเราไม่พรมน้ำนะครับ เนี่ยครับป้ายแล้วพยายามกระจายให้ทั่วๆนะ นะครับกระจายทั่วๆแล้วก็ทาปูนกาวนะครับแนวตั้งนะครับแนวตั้งกับแนวนอนนะครับ จากนั้นเอาก้อนต่อไปมาวางเลยครับ ตรงนี้อย่าตอกแรงนะครับ ค่อยๆตอกนะฮะ เคาะเบาๆนะครับ เพราะถ้าใส่แรงมากมันอาจจะแตกได้นะ เพราะอิฐมวลเบาค่อนข้างจะแตกง่ายอยู่แล้วครับ นะครับ พยายามจัดให้เสมอนะฮะ ถ้าเราจัดเสมอแต่ต้นนะครับ งานเนี้ยบแต่ต้นนะฮะ เวลาทำงานขั้นตอนต่อไป เช่นปูกระเบื้อง หรือว่าเก็บขอบเก็บอะไรมันจะง่ายนะครับนะ มันจะง่ายขึ้นเยอะเลย แต่ถ้าทำงานแบบ มันไม่เสมอกันหรือว่าบิดเบี้ยวอยู่นะครับ ตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ ทีนี้เวลาทำขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันจะทำยากนะครับ นะเวลาสมมุติว่าช่างคนละช่างกันเงี้ย เวลาเขามาต่องานเขามักจะด่ากันประจำนะครับนะ เช่นคนนู้นทำมาหยาบคนนี้ทำมาหยาบอะไรประมาณนั้นนะครับนะแต่นี่เราทำเองต่อเองนะครับ งานต่อเอง เพราะฉะนั้นด่าใครไม่ได้นะครับ ต้องด่าตัวเองนะ ก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เก็บงานเรียบร้อยแต่ต้นนะ พยายามละเอียดละเอียดนะครับ เนี่ยครับ ให้เป็นแนวละเอียดเลยนะครับ ให้เป็นแนวเป็นฉากให้พอดีเลยนะ เนี่ยครับ เล็งแล้วเล็งอีกนะ มันช้านิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ งานขั้นตอนต่อไปมันจะง่าย นะครับ แล้วก็ทำเหมือนก้อนแรกเลยครับนะ เจาะนะ ใส่หนวดกุ้ง เสร็จแล้วก็ลงปูนกาว แล้วก็เอาอิฐก้อนต่อไปมาวางนะครับ เหมือนกันเปียบเลยนะครับ ก็ เก็บงานนะครับ ตอก ใส่หนวดกุ้ง ใส่อะไรให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วลงปูนกาวเลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยทิ้งไว้สักวันหนึ่งนะครับนะ ค่อยทำขั้นตอนต่อไปนะ เช่นปูกระเบื้องหรืออะไรพวกนี้นะครับ ทิ้งให้มันเซ็ตตัวให้ดีก่อนนะครับ นะเราก็มาปูกระเบื้องตรงอื่นก่อนนะ ตรงนี้ก็ค่อยทำต่อนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะ ถ้าไงกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณ